มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมส่งเสริมการเกษตร ยู พี เอช คลิกเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม มุ่งยกระดับขีดความสามารถการแข่งขันผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน นายรพีทัศน์อุ่นจิตพันธ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า จากกระแสการเปลี่ยนแปลงของระบบสังคมเศรษฐกิจภายในประเทศและพฤติกรรมการบริโภคที่เน้นมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนประกอบกิจการการแปรรูปสินค้าเกษตรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจที่มีความเข้มแข็งสามารถที่จะยกระดับความแข่งขันได้นั้นถือว่าเป็นความท้าทายของกรมส่งเสริมการเกษตรในด้านการพัฒนาเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชนในทุกระดับให้มีความรู้ความเข้าใจและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนพัฒนาการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปและการสร้างคอนเทนต์ ตลาดออนไลน์การบริหารจัดการการเงินสำหรับธุรกิจเกษตรตลอดจนให้คำปรึกษาด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ต่างๆกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้จัดอบรมพัฒนาทักษะเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานกิจกรรมส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่ม ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานในระดับส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวนหนึ่งร้อยคนให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตภัณฑ์และนำความรู้ปฏิบัติได้จริงถ่ายทอดและให้คำแนะนำแก่วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพโดยการจัดการบรรยายให้ความรู้และฝึกปฏิบัติในด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง การใช้ เอ ไอ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน สอง การสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปสินค้าเกษตรไปสู่ผลิตภัณฑ์เกษตรมูลค่าสูง สาม การบริหารจัดการด้านการเงินในธุรกิจเกษตร การวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต การกำหนดราคาผลิตภัณฑ์ และการวางแผนการเงินเพื่อบริหารความเสี่ยงทางธุรกิจ ซึ่งความรู้ดังกล่าวจะช่วยให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร โดยมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรและทรัพยากรในชุมชน และสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชน ส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนมีความเข้มแข็งยั่งยืน ทางนี้วิสาหกิจชุมชนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ เป็นการรวมกลุ่มของคนในชุมชน และนำความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรที่มีอยู่มาสร้างสินค้าและบริการ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนทำให้วิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นหลังเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบแปดจุดสาม ล้านบาทคิดเป็นร้อยละยี่สิบเก้าและมีมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูปเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสี่ ด้วย จบข่าว กรมส่งเสริมการเกษตรข่าว